กูชอบผู้ชายขึ้นมาจะเป็นไงวะ
มึงตัดเพื่อนกับกู
feedback กลับมาดีนะทุกคน ผมจะมาทำอีกนะ ไปเจอกันทุกคน บ๊ายบาย ครับทุกคนผม Beem Woraphon นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปแกล้ง จะเป็นคลิปที่เราจะมาแกล้งเพื่อนกันนะครับ โดยการที่เราแกล้งจะผมจะโทรบอกเพื่อนว่า เป็นแนวแบบว่าโทรปรึกษาว่าเออมึงเนี่ย กูไม่ใช่ผู้ชายแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยแบบกูชอบผู้หญิงอะไรอย่างงี้ ดูกันว่าแบบปฏิกิริยาของเพื่อนผมจะเป็นยังไงนะเพราะว่าผมก็ไม่เคยเป็น <laughs> แต่ว่าคลิปนี้ผมไม่มีเจตนาจะบูลลี่หรือว่าเหยียดเพศอะไรอย่างงี้นะครับคือทุกเพศก็มันก็คนหมดอะ แต่ว่าผมจะมาดูปฏิกิริยาเพื่อนผมว่าจะเป็นยังไง จะให้คำปรึกษาได้ไหมเพื่อนผมก็อายุราวๆสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดอะไรประมาณเนี้ย อายุไล่ๆเลี่ยกันก็ความคิดอาจจะไม่ได้หนีผมมาก วุฒิภาวะอาจจะพอๆกับผมเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะครับทุกคนไป นี่นะนี่เห็นไหม โอเคมีเรื่องจะปรึกษาเดี๋ยวผมขึ้นไว้เออตรงนี้ ได้ได้มาทุกคนโทรแล้ว เออกูมีเรื่องจะปรึกษา โย มึงว่าถ้า กูชอบผู้ชายขึ้นมาจะเป็นไงวะ
มึงตัดเพื่อนกับกู
เอาตัดเพื่อนเลยอะ
ต่อเอง
เป็นไงมึงมองว่าไงมั่ง
แล้วทำไมมึง แล้วทำไมมึงถึงชอบอ่ะ
ไม่รู้ว่ากูว่าแบบผู้ชายคนนั้นมันน่ารักดีว่ะ อ๋อ
แป๊บนึง
มึงมองไงเนี่ย
รถแบบมึงออก
กูว่าจะปรึกษาไว้เหี้ยแม่ง
มึงจะชอบใครมึงจะอะไรก็เพื่อนกูดีละ ถ้าเขาทำให้มึงรู้สึกดีกว่าผู้หญิงคนอื่นมึงก็ชอบไปไม่มีปัญหาอะไร
โอ
ผู้ชาย
อ๋อโอเคก็คือก็คือไม่ได้กีดกันอะไรใช่ไหม
เออ
โอเค
รักด้วยกันหมด
โอเคคือกูจะบอกว่ากูทำคลิปใช่ไหม
ฮะ
กูทำคลิป
ไม่เป็นไร
คลิปเนี่ย เออกูมึงมึงอยู่ในคลิปกูแหละเป็นคลิปแบบคลิปแกล้งอะไรอย่างงี้
กูเหลือข้าวอยู่
เออไม่เป็นไรถ่ายไปแล้ว เป็นไงบ้างทุกคน ใช้ได้ปะ คนแรกมันก็เพื่อนผมคนนี้ชื่อโยนะก็รู้จักกันมานานแล้วก็ มันก็ไม่น่าจะอะไร มันก็ไม่น่าจะอคติกับ เรื่องพวกนี้นะทุกคนโอเค เดี๋ยวไปดูคนต่อไปกัน นี่คนที่สองเพื่อนผมผมรู้จักมา ยังไม่ถึงปีหรอกมั้ง
โหว่า
ฮัลโหล
ฮะ
ว่างเปล่า
ว่า ว่าง
กูมีเรื่องจะปรึกษา
ที่หายอีกแล้วเมียทิ้งเหรอ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
ถ้าถ้ากูชอบผู้ชายขึ้นมามันกูกูต้องทำยังไงวะ
ฮะ อะไรนะ
ถ้ากูชอบผู้ชายขึ้นมากูต้องทำยังไงวะปอน
อะไรของมึงเนี่ย ชอบใคร
ไม่กูจะปรึกษากูกำลังดูดูอยู่
บ้า มึงจะเอามึงจะเอาผู้ชายอย่างนี้ไม่ได้นะ
ทำไมมึงรับไม่ได้เหรอ
อีบีม อีบีม
มึงรับไม่ได้ไง
ฮะ
มึงรับไม่ได้เหรอหรือว่าอะไร
ได้ โอ๊ยตายแล้วกูมีเพื่อนสาวแล้ว อารมณ์ไหนมึงวะ
อ๋อกูกูก็ถาม
อะไรของมึง
เออกูจะมาปรึกษาว่าถ้าทำอย่างงี้กูชอบผู้ชายอย่างเงี้ยกูจะควรจะทำยังไง
อืม มึงก็ขอเบอร์เขา
กูขอสาระไอเวนกูขอสาระ
ไม่คนเขาจะมองมึงยังไงบีมแบบว่าเออมึงเป็นผู้ชายเงี้ยแล้วอยู่ดีมาเป็นตุ๊ดเป็นเกย์
ไม่รู้ว่ากูมาปรึกษามึงเนี่ยเพื่อน
คนเขาจะมองมึงแบบว่า เอิม
เขาจะมองกูไม่ดีเหรอ
ไม่มันไม่ถึงกับไม่ดี คือพวกผู้ชายอะไรเงี้ยพวกเพื่อนผู้ชายมึงพวกผู้ชายมึงนะที่กูรู้จักอ่ะเขาจะมองแบบว่าเอ้า เออ คงจะงงอ่ะเออเป็นงี้ได้ไง
อ๋อเขาอาจจะหลอกกูเฉยๆเหรอ
ใช่
แต่กูก็เป็นผู้ชายปกตินะ แต่กูรู้สึกดีกับผู้ชายคนเนี้ย
อืม งั้นมึงก็คุยกับเขาเงียบ
เน้นคุยเงียบๆเหรอ
ๆเออ
โอเค
ใครวะมึงบอกกูดิ
คือมึงบอกไม่ได้ตอนนี้บอกไม่ได้
ไอ้บีแซนหมกเหรอหนูจะบอกเมียมึง
เฮ้ยมึงก็เงียบๆไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกูบอกอีกที
<laughs> แต่ถ้ามึงไม่บอกกูนะ
แต่ <laughs> แต่นี่ไม่ได้อคติใช่ไหม
<laughs> ไม่
โอเคก็คือเราก็เป็นเพื่อนกันได้เหมือนเดิม
คือมันไม่มันไม่มีใครว่าหรอกเพศไหนอะแต่คือมึงเป็นผู้ชายมาตั้งนานแล้วแล้วมึงจะมาเป็นตุ๊ดเป็นเกย์อย่างเงี้ย
อ๋อโอเค
คนเขาจะมองแบบว่าเอ้ยได้ไงอะ
โอเคขอบใจมากเพื่อน
ไอ้บีม เออ
กูมีอะไรจะบอกว่ะ
<laughs> ฮะ
กูทำคลิปแกล้ง
อะไรนะ
กูทำคลิปแกล้งอยู่มากขอบใจมาก
เออวางซะ
เออ เฮ้ยไอคนที่สองก็ไม่ได้อคตินะทุกคนก็อาจจะมีแซวเล่นอะไรอย่างงี้มั่งแต่มันก็ไม่ได้คิดอะไรทุกคนแซวเล่นตามภาษาเพื่อนก็คือปรึกษาได้โอเค ต่อคนที่สาม มาแล้วทุกคนเราได้คนที่สามแล้วคนนี้ชื่อพันธ์ ผมต้องโทรไป กูมีเรื่องจะปรึกษาว่ามึง
ว่
มึงคิดยังไงวะถ้า ถ้าเพื่อนคนหนึ่งเปลี่ยนจากชอบผู้หญิงไปชอบผู้ชาย กูชอบผู้ชายเดี๋ยวกูต้องทำยังไงวะ
ถ้ามึงชอบผู้ชายเหรอ
พูดดังๆพูดดังๆเอาแบบเสียงชัดๆเลย
ก็
เอาไมค์กรอกปากได้เลย
แต่ว่ามึง มึงถ้ามันมีความรู้สึกดีๆให้ผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยคือ มันต้องดู ประเภทเว้ยว่า เพราะว่านานๆไปอ่ะมันจะมันมันมีอะไรมันก็เกิดขึ้นได้อ่ะเข้าใจปะ ต้องต้องดูว่าอย่างมึงอ่ะชอบชอบในชอบชอบประเภทไหนถ้าสมมติมึงดูซีรีส์วายแล้วมึงชอบอะไรเงี้ยมึงอินอ่ะ ก็คือมึงอาจจะเป็นแบบว่า แนวแบบแนวนั้นก็ได้แต่ถ้ามึงแบบ แบบ ตุ๊ดหรือว่ากระเทยอะไรอย่างเงี้ย
กูไม่ตุ๊ด
มันมันมันก็จะเป็นเป็นอีกแบบหนึ่งอะเข้าใจว่า มันมันสามารถออกสาวไปได้เลยไอ้ตุ๊ดกับกระเทยเนี่ยแต่ว่า อย่างวายอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็แค่ชอบผู้ชายแต่ว่ามันมันไม่ได้เป็นแบบออกสาวอะเออ
แต่อันนี้คือกู
นั่นแหละ
กูว่ากูกูว่ากูไม่สาวแต่กูมีความรู้สึกความรู้สึกดีๆให้ผู้ชายเว้ย
นั่นแหละเขาเขาเรียกว่า มึงไม่ได้เลือกเพศอะเข้าใจปะ มึงยังไงก็ได้ก็ก็เหมือนกูอะที่แบบ
กูต้อง
ชอบผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้แต่ว่าแค่เป็นตัวของตัวเองอะเข้าใจปะ
เออวะ
นั่นแหละ
กูต้องทำยังไงต่อกับความรู้สึกแบบนี้
ไม่ถ้ามันมีความรู้สึกแบบเนี้ยมึงอยากจะจัดการยังไงคือเอามันออกไปหรือว่ามึงมึงจะอะไรจะเกิดก็เกิดอะ
ไม่รู้ว่ากูต้องกูไม่รู้ต้องทำยังไงต่อ มันจะเอาความรู้สึกนี้ออกไปหรือว่าจะต้องให้มันเกิดขึ้นมาวะ เป็นมึงมึงจะทำยังไง
มันของกูมันเกิดขึ้นมาแล้วอะดิ
กูคงต้องให้มันเกิดใช่ไหม
ไม่แต่ถ้ามึง มึงมึงไม่อยากให้มันเกิดขึ้นมึงก็แค่ปิดกั้นตัวเองอะแบบ แบบ เล่นกับเพื่อนผู้ชายแนวแบบว่าแบบ ไปบอกรักมันหรือว่ากวนส้นตีนไปจุ๊บแก้มมันอะไรอย่างเงี้ย ให้น้อยลงอ่ะ
อ๋อ โอเค
เล่นแบบที่แมนแมนเขาเล่นกันนะเข้าใจปะไม่ได้เล่นแบบว่าคือกูเป็นผู้ชายกูจะทำไงกับเพื่อนก็ได้อ่ะมันไม่ใช่อ่ะเข้าใจปะ
อ๋อก็คือมึงก็ไม่ได้ไม่ได้อคติอะไรกับกูใช่ไหม
ใช่ไม่กูปกติกูชอบเห็นผู้ชายรักกัน
อ๋อมึงมึงสาววายใช่ไหม
ว่า
กูทำคลิปลง YouTube มึงอยู่ในคลิปกู
จริงเหรอกูวางสายเขามาหามึงเลยนะเว้ย
อุ๊ยกูขอโทษพัน
กูเศร้า
จริงเพื่อนอาจจะครั้งนั้นมึงก็ไปถกกับเขาต่อแล้วเดี๋ยวกูไปหาคนต่อไป
ไม่เขาเขาจะนอนแล้วกูจะดูหนังแหละมึงอะเลี้ยงข้าวกูด้วยไอ้สัตว์
ได้เลยเพื่อน
ได้เปิดเทอมมึงเจอกู
โอเคเพื่อน ได้ทุกคนคนนี้คนที่สามชื่อพันนะมันก็ไม่ได้อคติอะไร ก็ดูจะมีเหตุผลดีนะความคิดก็ดูโตมาก กับไอ้ปอนก็ <laughs> ไอ้แต่ปอนก็ใช้ได้ คนนี้ชื่อฟางนะทุกคนมาละ ฮัลโหล
พันห้าพอเนี่ย ว่า
ถ้า
มีเรื่องอะไรอะ
กูว่ากูมีความรู้สึกดีๆให้กับผู้ชายว่ะมึง ทำยังไงดีวะ
อ่ะ เอาเอาจริงจัง
จริงจังดิ
กับคนที่มึงกับคนที่มึงจูบป่ะ
ตอนนี้กูคุยกับเขาเพราะว่ากู
มึงมึงไม่ได้มาแกล้งกูใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้แกล้งกูพูดพูดจริงๆขอคำปรึกษาจากเพื่อนกูมีความรู้สึกดีๆให้กับผู้ชายคนนี้พิเศษเลยไม่ใช่ไม่เหมือนผู้ชายคนอื่น
เขาเป็นหรือว่ามึงเป็น
ไม่รู้ว่ะ
เอาดีๆบีม
แต่กูว่ากูเป็นผู้ชายปกตินะเว้ย
แบบมึงเคยเจอเขาไหม
เคยดิ
แล้วเวลามึงอยู่ใกล้เขามึงใจสั่นไหมอะ
ปกติกูก็เขินนะเว้ย แต่กูก็เก็บทรงไว้อะ
อ๋อ ก็ถ้ารู้สึกยังไงก็อย่างที่กูบอกว่ามันมันก็ปกติสำหรับกูอะสำหรับกูนะก็ถ้าเพื่อนคนอื่นรู้อะกูก็ไม่รู้ว่าเขาจะคิดยังไงแต่ว่าสำหรับความคิดกูอะกูว่ามันปกติ
โคตรเหี้ย
มันมันก็เรื่องความรักอะมึงมันก็เรื่องความรู้สึกอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่คนอะว่ามันจะชอบแบบไหนแต่สำหรับกูอะมันปกติมันไม่ได้ผิดนะเว้ยบีม ที่มึงจะไปรู้สึกดีกับเพศตรงเพศเดียวกัน
แล้ว แล้วกูควรต้องทำยังไงต่อดีวะเพื่อน
อ่ะก็อย่างคนคุยผู้หญิงมึงอ่ะมึงควรถ้ามึงรู้สึกดีกับ ผู้ชายมากกว่ามึงก็ควรไปบอกเขาตรงๆไปแบบ อาจจะไม่ต้องบอกว่าเอ้ยเราชอบผู้ชายมากกว่าผู้หญิงว่าอะไรเงี้ยมึงไม่ต้องแบบมึงไม่ต้องไปบอกเขาตรงๆก็ได้แต่แบบมึงหาวิธีของมึงอ่ะ เอายังไงก็ได้ให้เขาแบบ ถ้ามึงเลือกผู้ชายจริงๆอ่ะเออมึงเอาไงก็ได้ที่ทำให้เขาแบบ แบบหลุดออกไปจากมึงได้ แบบเจ็บน้อยอ่ะกูดูเหมือนเขาก็รักมึงเหมือนกันนะเว้ยกูเห็นเขามามงมาเม้นอะไรอย่างเงี้ย
สงสารว่ะไอ้เหี้ย
เออ
โห
เอาจริงบีมกูกูเข้าใจความรู้สึกฝ่ายหญิงเลยนะเว้ย กูก็เข้าเข้าใจทั้งมึงเข้าใจกูอาจจะพูดอะไรแบบได้ไม่เยอะอะแต่กูกูดูดูแล้วถ้ามึงอะมึงมึงต้องตัดสินใจดีๆอะ ว่ามึงจะเลือกใครว่ามึงจะเลือกฝ่ายไหน อะไรอย่างนี้แล้วมึงก็ควรจริงจังกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโอเค
กูมีอะไรจะบอกอีกอย่างหนึ่ง
ว่า
กูทำคลิปแกล้งมึงอยู่ในคลิปกู
จริงดิ
จริงดิเนี่ยอยู่ในคลิปเลยเนี่ย
เยี่ยมบีม
เฮ้ยแต่มึงแต่มึงทัศ
<laughs> บี ม
มึงเป็นคนที่สี่มึงทัศนคติดีมากเลย
และดูเป็น และดูเป็นเพื่อนที่ดี
มึงทัศนคติดีมากเลย้ฟ้าง
โอ ย เขินยังเลยแล้วโผล่คลิปมา กูบอกว่าพันห้าพร้อมโอนเนี่ยนะ <laughs>
เว้ย
ทำไมทำอย่างเงี้ย
พันไอไอพันห้าพร้อมเออเดี๋ยวกูตัดออกก็ได้
กูว่าแล้วอยู่ดีๆทำไมถึงแบบ พี่ฟิล์มเนี่ยชอบผู้ชาย
เออขอบคุณมากขอบคุณมาก
ฮะ
อย่าลืมไปดูคลิปด้วยนะ
เออโอเคกูจะไปไล่ดูทุกคลิปเลยทีเนี้ยฟิล์มมึงแกล้งกูอ่ะเออโอเคโอเค
รักมากๆเลยเพื่อนเจอกัน คนที่สี่ก็ ทัศนคติดีนะ เราเรารอดูคนที่ห้ากันนะทุกคน ห้าของผมนะทุกคนรอดูคนที่ห้าของผมมันจะเป็นยังไง ได้ คนที่ห้าชื่อเจนะทุกคน ฮัลโหลเพื่อน
เหรอ
ทำอะไรอยู่
ว่า นั่งเล่นครับเพื่อน
เออกูมีอะไรจะปรึกษาว่ะ
ว่ามา
มึง
หึ
ถ้าสมมติว่ากูชอบผู้ชายอ่ะ มึงคิดยังไง
เออ ไม่ไหวเหี้ย ก็เรื่องปกติ
ใช่เหรอ
เออทำไมวะ
กูว่ากูชอบผู้ชายว่ะ
มึงชอบใคร
ไม่กูกำลังคุยคุยกับเขาอยู่ตอนเนี้ย
เอาดีบีมสาระ
เอาดี
แล้วโอ้โหถามกูไอ้เหี้ยกูรับได้แล้วแหละไอ้เหี้ยพวกไอโยดิสัตว์ มันมันมันอะไรยังไงก็ได้อะไอ้เหี้ยมันมันแล้วแต่ตัวมึงอะเอาดีมชอบผู้ชายจริงดิ
จริงจริงเพื่อนมึงไม่ได้อคติเลยเหรอ
สาระเลย เอ้าทำไมมึง กูไม่ได้อคติเลยมึงแล้วกูไปอคติมึงไหมอะ
อ๋อแล้วกูควรต้องทำไงต่อดีวะเพื่อน
เหี้ยแล้วกูก็ไม่รู้ว่าเหี้ยให้ให้คำแนะนำมึงชอบผู้ชายเหรอ
เออมึงให้คำแนะนำกูได้ดิ
เยอะไม่แนะนำไงวะเนี่ยไอ้สัส ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยมึงก็อยู่ที่ตัวมึงอ่ะเดี๋ยวกูไม่รู้ว่าโยมจะรับได้หรือเปล่านะ
ไอโยมันรับได้แหละมั้ง
คำว่ามัง
เอยไอโยมันก็เป็นเพื่อน
มึงคุยกับใครอยู่เนี่ยตอน
ไอโยมันก็เป็นเพื่อนกูนานอยู่แต่มึงก็เป็นเพื่อนกูนานเหมือนกันแหละ
เออ
มึงก็คือมึงก็รับได้ใช่ไหมเพื่อน
เออกูรับได้อยู่ละ
โอเค แล้วกูมีอะไรจะบอกมึงอีกอย่างหนึ่งว่ะเพื่อน
เออ ว่า
กูทำคลิปแกล้ง
ไอสัตว์นั่นไงเอ้ย
<laughs> มึงอยู่ มึงอยู่ในคลิปกู
โอ้ยบีไปเหี้ย
มึงน่าจะมึงน่าจะเป็นคนสุดท้ายของคลิปเลยเนี่ย
<laughs> ไปเจอกันใน YouTube ครับน้อง
เออไปเจอกันใน YouTube เดี๋ยวเดี๋ยวโกเฟซขึ้นให้ไหม
เออ ฮะ
เดี๋ยวโกเฟซขึ้นให้เปล่า
แล้วแต่มึงอ่ะแล้วแล้วแล้วใต้เลยแล้วใต้เลย
<laughs> ได้เลยเพื่อน
ไอ้เหี้ยเออเย้ยจะบ้าหลงกลเฉยไอ้สัตว์
ไปเจอกันไปเจอกัน ไปเจอกันวันหลังเพื่อน
เออเจอกันกูรอดูอยู่
เอ้ยคือคนคนนี้ไม่ได้อคตินะเว้ย คนเนี้ยพูดดังแล้วก็ ดีมากรู้จักกันมารู้จักกันมาก็นานนะ นานพอกับกับเป็นคนแรกๆเลยอะนานพอกับโยอะคนแรกอะ ให้คำปรึกษาดีนะมันไม่ได้อคติอะไรกับผมเลย มันคบผมได้คบผมได้ใจเงี้ยไม่ใช่แบบเออ ไม่ได้อคติว่าผมจะเป็นเพศอะไรเงี้ยดีนะเว้ยเพื่อนคนเนี้ย ก็ถ้าไปขอบใจกันขอบใจมาก ทำอะไรอยู่
ดูธีมว่าพูดมา
มีอะไรจะปรึกษาวะ เกิดคือกูมีความรู้สึกดีๆกับผู้ชายคนหนึ่งว่ะทำไงดีเพื่อน
จะจับเซิร์กแม่งเลยนะ
เอาดีๆเอาดีๆก็ชอบอยู่
มึงชอบไง
จริงจังเกิดกูจริงจัง
มึง แล้วเพื่อนคืนนี้ไอ้สัตว์เอ้ย อ่ะ ยังไงมึงรู้สึกยังไง
รู้สึกดีก็ชอบเลยอะ
ยังไงมึงชอบยังไงล่ะ
ชอบแบบที่เขาเป็นเขาอะ มึงว่ากูทำไงต่อดี
มึงก็คุยไปดิ
เอาดีๆ มึงว่ากูทำไงต่อดี
ชอบมึงก็คุยเออ
แล้วมึงมึงจะไม่อคติอะไรกับกูใช่ไหมเพื่อน
เอ้ยเฮีย อันนี้มึงทำไมอ่ะ
แบบมึงไม่ได้อคติไม่ได้ล้อไม่ได้อะไรพวกนี้ใช่ปะ
เออมันไม่ใช่เรื่องตลกไงเอามาล้อมึงบ้าเปล่าไอ้เหี้ย ครับนี่มันสมัยไหนแล้ว
เออ คือมึงก็รับได้ปกติใช่ไหม
เออ
โอเค กูมีอะไรจะบอกอีกอย่างหนึ่ง กูทำคลิป
อะไรนะ
กูทำคลิปแกล้งมึงอยู่ในคลิปกูไอเวน
เอาเอาแก้มมาไว้
เอากูทำคลิปแบบแนวปรึกษาอะไรพวกนี้เออ เอ้ยแต่มึงก็ทัศนคติดีอยู่เพื่อน
ยอดกูอ่ะ
เดี๋ยวกูไปโทรหาหงต่อแล้วมึงอย่าเพิ่งทักบอกมันนะ โอเค
แจกวาร์ปด้วย
โอเคกูดูกูแจกวาร์ปให้เลย
เออโอเค
เอ้ยมันก็มันก็ติดตลกอยู่นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้อะไรก็ทัศนคติก็ได้อยู่นะทุกคน ไม่มีคนไหนที่ผมโทรมาไม่มีคนไหนเลย ที่ อคติเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะทุกคน ชื่อหงนะเพื่อนคนเนี้ย กำลังโทรหามันกำลังโทรหามัน
ครับ
ฮัลโหล
ครับผม
ขอเสียงดังๆขอเสียงดัง
สวัสดีครับ
ๆครับ กูมีอะไรจะปรึกษาป่ะ
เอ้ามึงก็พูดมาสิเฮ้ยกูเล่นเกมกับไอ้ฟานไปด้วยนะ
กูว่ากูชอบผู้ชายว่ะเพื่อน
โลกมันก็ เขาเปิดกว้างแล้วเนาะ
ก็คือก็
ยอมรับได้แหละ
ยอมรับได้ใช่ไหม
ใช่ยอมรับได้ครับ
โอเค
มีเพื่อนแบบมึง
เพื่อน มีอะไรจะบอกอย่างหนึ่ง
อะไร
กูแกล้งเหมือนที่มึงเดาถูกเหมือนที่มึงเดาเลยเป๊ะเลยอัดคลิปแกล้งลง YouTube เอ้ยมึงก็
โอ้
มึงก็ไม่ได้อคติอะไรมึงก็ปรึกษาดีอยู่
เฮ้ยเหี้ยดีนะกูไม่เหยียดเพศไปอะ
อืม กู กูรู้สึกดีนะเว้ย ใช้ได้เลยเพื่อน
เอาจริง
เพื่อนแต่ละคน มึงเป็นคน
มึงโทรหามึงโทรหากี่ศพแล้ว
สุดท้าย โอ้มึงศพที่เจ็ดแล้วอ่ะ มึงเป็นศพสุดท้าย
ศพสุดท้ายไหม
อืม
ไอ้เหี้ยภูมิใจว่ะไอ้เหี้ยได้ออกช่องไอ้เหี้ยเลย
เพื่อนแต่ละคนผมไม่มีการ เหยียดเพศหรือว่า ถ้ามันพูดมาจะพูดเล่นๆเนี่ยตลกเนี่ยแต่มันก็คือไม่ได้อคติไม่ได้อะไรทุกคน ก็ เพื่อนผมอายุประมาณเนี่ยสิบห้าปี สิบห้าสิบหกรุ่นเนี้ยก็คือไม่ได้อคติเลยพวกนี้แล้วนะทุกคน สำหรับเพื่อผู้ใหญ่ที่คิดว่าแบบเอออคติเรื่องพวกนี้ก็ โลกมันเปิดกว้างแล้วนะครับก็ มันเป็นสิทธิของเขาไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิง เป็นเพศไหนก็ขอแค่เราเป็นคนดีทุกคนมันก็ทำได้ใช่ป่ะ เห็นไหมเท่าที่ผมปรึกษามาก็ ใช้ได้นะทุกคนไม่มีใครเหยียดเลย ให้คำปรึกษาดีนะทุกคนเพื่อนผมแต่ละคนนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะทุกคน ไว้ถ้า feedback กลับมาดีนะทุกคน ผมจะ มาทำอีกนะ ไว้เจอกันทุกคน บ๊ายบาย